สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Calm and Wisdom พบความสงบในความธรรมดา คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า โลกในหัวของเรานั้นวุ่นวายยิ่งกว่าโลกภายนอกซะอีก วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาทำความรู้จักกับพุทธศาสนานิกายเซนครับ หลายคนอาจจะนึกถึงภาพจำเดิมๆ เช่น พระสงฆ์บนภูเขา หรือปรัชญาที่ลึกซึ้ง แต่แก่นแท้ของเซนนั้นเรียบง่ายและตรงไปตรงมาอย่างไม่น่าเชื่อ มันไม่ใช่ระบบความเชื่อที่ให้เราท่องจำหรือกฎเกณฑ์ที่คอยบอกว่า คุณควรจะรู้สึกอะไร แต่ถ้าจะให้คำนิยามที่ใกล้เคียงที่สุด มันคือ ศิลปะแห่งการตระหนักรู้ในตนเอง เป็นการฝึกฝนที่จะเผชิญหน้ากับความจริง อย่างที่มันเป็นจริง ๆ ตรงหน้าเราในขณะนี้ หัวใจสำคัญของพุทธศาสนานิกายเซนคือ การประสบการณ์ตรงครับ เราสามารถอ่านหนังสือเกี่ยวกับความหวานได้เป็นร้อยๆเล่ม แต่เราจะไม่มีวันรู้จักรสชาติของมันได้เลย จนกว่าเราจะได้ชิมมันด้วยลิ้นของเราเอง พุทธศาสนานิกายเซนก็เป็นเช่นนั้นครับ คือการชี้ชวนให้เราวางตำราลง แล้วหันมาชิมรสชาติของชีวิตโดยตรง ไม่ผ่านตัวกรองของความคิดหรือการตัดสิน การปฏิบัติในวิถีนี้จึงไม่ใช่การพยายามสร้างความสงบขึ้นมาใหม่ แต่คือการฝึกฝนที่จะกลับมาสัมผัสกับความสงบที่มีอยู่แล้วภายในตัวเราทุกคนครับ แล้วเราจะฝึกชิมรสชาติของชีวิตนี้ได้อย่างไร ลองนึกถึงกิจกรรมง่ายๆอย่าง การล้างจานดูนะครับ ปกติเวลาเราล้างจาน กายของเราอยู่ที่อ่าง แต่ใจของเราล่องลอยไปไกลแสนไกล แต่ถ้าเราจะลองล้างจานแบบพุทธศาสนานิกายเซนดูสักครั้ง ลองเพียงแค่นำความใส่ใจทั้งหมด มาอยู่กับสัมผัสตรงหน้า รู้สึกถึงความอุ่นของสายน้ำที่ไหลผ่านมือ ได้ยินเสียงอียัดของจานที่สะอาด ในขณะนั้นไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต มีเพียงคุณกับการล้างจานที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์ คุณไม่ได้กำลังคิดถึงการล้างจาน แต่คุณกำลังเป็นการล้างจาน นี่แหละครับ คือการเผชิญหน้ากับความจริงตรงๆ คือการฝึกฝนเพื่อกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ ดังนั้นหลักคิดประจำตอนสำหรับวันนี้ที่ผมอยากฝากไว้คือ อย่าเพียงแต่คิดถึงชีวิต แต่จงชิมรสชาติของมันโดยตรง ลองเลือกกิจกรรมธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวันของคุณมาหนึ่งอย่าง แล้วลองมอบความใส่ใจทั้งหมดของคุณให้กับกิจกรรมนั้นดูสักครู่หนึ่งนะครับ พุทธศาสนานิกายเซนไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องไปถึง แต่คือการเดินทางที่เราค้นพบความหมายได้ ในทุกย่างก้าวธรรมดาธรรมดาของชีวิต